อ่ะมาดูอีกหนึ่งข่าวซึ่งข่าวนี้ถือว่าเป็นข่าวดีเรื่องของค่าจ้างขั้นต่ำค่าแรงขั้นต่ำกันหน่อยครับเมื่อทางบอร์ดค่าจ้างนะครับเตรียมที่จะปรับค่าแรงขั้นต่ำ
ครับ อืม
สี่ร้อย บาทต่อวันทั่วประเทศนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยสงกรานต์ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมามีการปรับขึ้นไปแล้ว สิบ จังหวัดเป็น สี่ร้อย
อ่า
บาทอันนี้มีทิศทางว่าจะมีการปรับขึ้นทั่วประเทศนะครับให้แต่ละจังหวัดเนี่ยนำเสนอกลุ่มของกิจการว่ากิจการใดบ้างที่จะต้องปรับคาดว่าจะสามารถเริ่มได้ในช่วงกรกฎาคมของปีนี้ครับ
ครับ
ทางปลัดกระทรวงแรงงานนะครับนายไพโรจน์โชติกเสถียรก็พูดถึงผลการประชุมคณะกรรมการค่าจ้างหรือว่าบอร์ดค่าจ้างชุดที่ ยี่สิบสอง การประชุมครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ บอกว่าการประชุมเนี่ยสาระสำคัญในที่ประชุมในครั้งนี้ก็คือเรื่องของการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำเป็นครั้งที่ สาม ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นครั้งแรกที่มีการปรับค่าจ้างขึ้นถึง สาม ครั้งใน หนึ่ง ปีนะครับถ้าเราจำกันได้ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาปรับขึ้นกันไปรอบหนึ่ง
อืม
แล้วก็ สิบสาม เมษายนไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ปรับขึ้นไปรอบหนึ่งและอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรอบนะครับ
อืม
โดยที่ประชุมเนี่ยได้มอบหมายให้อนุกรรมการพิจารณาอัตราค่าจ้างขั้นต่ำทุกจังหวัดไปศึกษามาว่าในแต่ละจังหวัดเนี่ยมีประเภทกิจการใดบ้างที่มีความพร้อมแล้วก็สามารถปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำได้ถึงวันละ สี่ร้อย บาท จากนั้นเนี่ยก็จะให้เสนอข้อมูลมายังบอร์ดค่าจ้างนะครับแล้วก็จะมีการไปศึกษาการปรับขึ้นค่าจ้างโดยอาจารย์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ซึ่งความเป็นไปได้ที่มองเอาไว้เนี่ยอย่างเช่นเรื่องอะไรบ้างกิจการอะไรบ้างหลักๆเลยเนี่ยด้านแรกคือด้านโลจิสติกเรื่องของกิจการการแปรรูปอาหารทะเลกิจการส่งออกสินค้านะครับอันนี้เป็นสามกลุ่มแรกๆที่เขาบอกว่าน่าจะขึ้นแน่ ทั้งนี้ก็กำหนดให้อนุกรรมการศึกษาข้อมูลภายในสองเดือนนะครับแล้วทั้งหมดก็จะมีความชัดเจนในช่วงเดือนกรกฎาคมของปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยในการประชุมบอร์ดค่าจ้างครั้งต่อไปเนี่ยจะมีการกำหนดการประชุมในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ครับ ผลดำเนินการของการปรับค่าจ้างรอบที่สองนะครับตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาก็ทำให้กลุ่มโรงแรมสี่ดาวในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครเฉพาะในเขตปทุมวันวัฒนาก็จะมีผลนะครับแล้วก็ที่จังหวัดกระบี่ก็เฉพาะเขตองค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวนาจังหวัดชลบุรีก็เฉพาะเขตเมืองพัทยาจังหวัดเชียงใหม่เฉพาะเขตเทศบาลนครเชียงใหม่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เฉพาะเขตเทศบาลหัวหินจังหวัดพังงาเฉพาะเขตเทศบาลตำบลคึกคักจังหวัดภูเก็ตทั้งจังหวัดนะครับแล้วก็มีจังหวัดระยองเฉพาะเขตตำบลเพจังหวัดสงขลาเฉพาะเขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเฉพาะเขตเทศบาลนครเกาะสมุยนะครับอันนี้ก็จะเป็นกลุ่ม สิบ จังหวัดที่มีการประกาศขึ้นไปแล้วตามเขตต่างๆเมื่อวันที่
อืม
สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาซึ่งแต่ครั้งนี้ครั้งที่สามอย่างที่เรียนคุณผู้ชมไปว่าอันนี้จะเป็นการขึ้นทั้งประเทศ สี่ร้อยบาท
ครับ
แต่ที่สำคัญคืออย่างที่เรียนไปว่าต้องไปดูกลุ่มธุรกิจแล้วก็กิจการด้วยนะไม่ใช่ทุกๆกลุ่มกิจการจะขึ้นพร้อมกันทั้งหมดเลยนะครับ
อืม อ่าอย่างไรก็ตามก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับที่จะได้รายรับกันมากขึ้นในภาคส่วนต่างๆก็ต้องไปดูรายละเอียดกันต่อนะครับ
ครับ อืม